ขอกราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับ ROV ตัวถ่วง ROV อี พี หนึ่งนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นซิลครับในโหมด Ultimate ครับ มาดูกันวันนี้ว่าผมจะฆ่าไปได้สักกี่ตัวกัน โดนแล้วครับ ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้วครับ ผมโดนแล้ว ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตัวถ่วง ROV ครับ แต่ผมก็ตายไปแล้วครับ ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ครับ ของกันไปก่อนเลยครับ จังหวะนี้ครับ นาตายาฉีดครับ ฆ่าไม่ได้ครับตัวถ่วง ROV วันนี้ ไปแล้วครับ ศูนย์สองแล้วครับ สลิม สลิมเหลือเลือดเท่าไหร่ครับ โดนครับ โดนได้ไงครับ ตายครับ โคตรกากเลยครับผม โอ้โห ตอนนี้กลางตรงกลางมีเหลืองครับ ตรงกลางมีเหลือง ตรงกลางมีเหลืองครับ ตรงกลางมีเหลือง เราปะทะกับนาตายานะครับ ไม่ได้ครับนาตายาแรงเหลือเกินครับ ตอนนี้ ทีมเราค่อนข้างเสียเปรียบครับ เพราะมีตัวถ่วงแบบผมนั่นเองครับ โอ้โห ทีมบอกตอกตรงๆครับ ทีมเขาอย่างบูอย่างบู้ครับ บู้บู้อย่างเดียว บู้อย่างเดียวครับ ผมไม่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ตัวถ่วงทีมจริงๆครับผม ตอนนี้ทีมค่อนข้างเสียเปรียบครับ จ๊ะเอ๋มีใครไหม ได้ไปครับหนึ่งศพแต่ไม่รอดครับ เนื่องจาก damage เยอะเกินไปครับ ตอนนี้สกอร์ผมสองสี่ครับ assist ศูนย์ครับ ตอนนี้สลิมบอกตรงๆครับอย่างเกิดครับ น่าจะไม่รอดครับ สลิมได้ตายไปแล้วครับ เกมนี้น่าจะดุเดือดครับ ตาเอ๋มีใครไม่เอ่ย ตรงกลางมีเรื่องครับ ตรงกลางมีเรื่อง ตรงกลางมีเรื่องเราก็ต้องไปครับ กาลีเปิด เปิดปืนแล้วครับ กาลีครับ
Ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
ว้าย กูไปตามฆ่าพ่อมาเกิดทำไมไปตามกันอะไรเนี่ย โอ้โหก็ยังโหดเลยครับ ตามผมถึงบ่อครับ โอ้โห ทิศเอ้ย มึงจะโหดถึงไหนครับ ตามจนบ่อครับ ว่าไงเพื่อนๆ เอาไหมสลิมเพื่อนๆ ไม่เอาดีกว่าครับ นาตาย่าฉีดแล้วครับ
Ally has been defeated.
ไม่ไหวจริงๆครับ โอ้ หน้าบอลแล้วครับ หยามเกินครับ แพ้จนได้ครับผม ตัวถ่วง อาร์ โอ วี จริงๆครับ